สุดปังเลขวัดกุดแห่เจ้จินดา @ยายแล สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็มาพบกับแอดมินอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะคะ วันนี้แอดมินก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปดูแนวทางการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 30 ธันวาคมกันนะคะ เราก็ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่แนวทางของวัดกุดแห่นะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทาง 3 ตัวหางเดียวนะคะ นั่นก็คือ 891 ต่อด้วย 2 ตัวบนล่างนะคะ 89 81 แล้วก็ 91 นะคะ ต่อด้วยเลขระวังนะคะ นั่นก็คือ 391 นะคะ เลขวัดกุดแห่นะคะ งวดประจำวันที่ 30 ธันวาคมนะคะ ก็จดไว้ดูแคปเอาไว้ดูกันนะคะ ใครมีสมุดปากกาก็จดเอาไว้ดู เอาไว้ไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อลอตเตอรี่กันนะคะ ไปต่อกันอีกหนึ่งแนวทางนะคะ ซึ่งก็เป็นแนวทางของเจ้จินดานะคะ เจ้จินดาก็ได้ให้แนวทางเลขท้าย 3 ตัวเม็ดเดียวนะคะ นั่นก็คือ 579 นะคะ ต่อด้วย 2 ตัวบนล่าง 74 แล้วก็ 73 นะคะ ต่อด้วยเลขวิ่งนะคะ ก็ให้วิ่งที่หลัก 7 นะคะ ใครสายวิ่งสายรูดก็ตามกันเลยนะคะ หลัก 7 นะคะ งวดประจำวันที่ 30 ธันวาคมนะคะ แนวทางของเจ้จินดานะคะ เราก็ไปต่อกันเลยค่ะ ไปต่อกันที่แนวทางของ @ยายแลกันบ้างนะคะ ซึ่งก็ได้ปล่อยแนวทางเลขท้าย 3 ตัว งวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม ซึ่งก็ให้ตัวเด่นที่หลัก 7 กับหลัก 5 นะคะ ชุด 3 ตัวก็ได้แก่ตัวเลข 457 658 852 634 427 414 471 491 460 และ 637 นะคะสำหรับชุด 3 ตัวนะคะ เราก็ไปต่อกันที่ชุด 2 ตัวกันบ้างนะคะ ก็ให้ตัวเด่นที่หลัก 7 กับหลัก 5 เช่นเคยนะคะ ซึ่งก็ตัด 2 ตัวก็เหลือ 57 58 52 34 27 15 71 91 60 และก็ 37 นะคะ ซึ่งก็มีทั้งหมด 10 ชุดด้วยกันนะคะ ส่วนตัวเด่นที่เน้นให้ก็คือ 57 52 71 แล้วก็ 60 นะคะ ตัวที่ทำเครื่องหมายดอกจันนะคะ สำหรับผลงานแอดยายแลงวดที่ผ่านมาก็เคยให้เข้าหลายงวดติดเช่นกันนะคะ งวดนี้ก็เป็นงวดสุดท้ายในการส่งท้ายปีนะคะท่านผู้ชมก็แคปเอาไว้ดูจดเอาไว้ดูกันเลยนะคะ แนวทางแอดยายแลนะคะ ห้ามพลาดนะคะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆนะคะ แอดมินก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีร่ำรวยมีโชคมีลาภส่งท้ายปีกันทุกคนนะคะ แอดมินก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า